ครับ สวัสดีครับ นี่เจเช็คแพนครับ อันนี้นำเสนอตรวจเช็คซ่อม แอร์บ้านนะครับ เป็นแอร์ คอยล์เย็นที่ดัดแปลงมาแล้วนะครับ ที่ใช้กับแอร์ แอล จี นะครับ เป็น Turbo Cool นะครับ นะครับ Turbo Cool New สองพันสิบหก นะครับ รุ่นนี้ โทรศัพท์นี่ให้สูงไม่สูงเท่าไหร่ F W เอ้ย U W สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บี ที ยู อาร์ ยี่สิบสอง นะครับ โอเค ปัญหาก็คือ อ่ะวานพี่เปิดเบรกเกอร์เลยครับ เปิดเปิดอาการก็คือเปิดเบรกเกอร์แล้วก็ทำงานเลยนะครับ อ่ะอันนี้ standby อยู่นะครับ คอยล์เย็นยังไม่ได้เปิดนะครับ เปิดไหม อ่ะยังไม่เปิด นี่ปิดอยู่นะพัดลมไม่ได้หมุนนะครับ นี่นะ แต่ว่าปัญหาก็คือคอยล์ร้อนทำงาน แล้วก็ทำให้แอร์เป็นน้ำแข็งนะครับ อืมดู แอล จี รุ่นนี้นะครับ ที่เขาแกะไว้แล้ว การก็คือแอร์เป็นน้ำแข็ง ก็คืออ่าไม่ตัดอุณหภูมิตัดคอมเพรสเซอร์ไม่ได้นี่เอง
ต่อเลย
โอเครุ่นนี้ไม่มีไอมีฝาเหมือนจะแกะได้แต่แกะไม่ได้ครับต้องแกะยกฝาครอบนะครับ ปัญหาคือเป็นน้ำแข็งตรงนี้นะฮะเนี่ยนี่เริ่มเย็นขึ้นแล้ว พัดลมไม่หมุนก็ขึ้นน้ำแข็งนะครับ พูดง่ายๆต้องปิดเปิดด้วยเบรกเกอร์เอานะครับอาการนี้ โอเคเดี๋ยวขอรื้อก่อนพอดีเมื่อกี้ว่าจะมาแกะนี่วัดไฟ ปรากฏว่าแกะไม่ได้ครับ มีแป้นแต่ไม่ให้แกะ อ่ะโอเคพี่รบกวนพี่เปิดเบรกเกอร์ทีถอดแผงเอาแล้วนะครับ ฝาหน้าเอาละ จับกระแสเลย ปั๊บอ๋อ สี่แอมป์อยู่ ก็ประมาณนี้ละหมื่นสอง บี ที ยู สี่จุดห้า ตีไว้ สี่แอมป์นะครับพัดลมไม่หมุน อ่ะตอนนี้ก็คือปัญหาคือไฟจุดนี้ on ตลอดนะครับ ช่างแมวขอวัด วัดโวลต์ดูก่อนจุดนี้นะฮะ ง่ายๆก็วัดด้วยเชดแลมก็ได้นะครับ ดูก่อนอันไหนเป็นลาย ลาย ลายนี่เบอร์หนึ่งนะสีขาวนะครับ N N สีน้ำเงินนะครับสีฟ้า โอเคถูกต้องนะครับ ปัญหาน่าจะจาก ตัวชุด รีเลย์นะครับน่าจะมีปัญหา ออนตลอด เพราะยังไม่ได้เปิดเครื่องเลย โอเคปิดเบรกเกอร์เลยครับพี่ เอ๊ะหนีไม่พ้นหรอกโอเคครับตอนนี้ต้องแมวตั้ง มาวัดที่โอห์มค่าสูงหน่อยนะครับ วัดตรงขารีเลย์นี่นะ ตอนนี้จะมีโอห์มนะครับ ตามหลักจะไม่ขึ้นโอห์มนะครับ หกร้อยสาม หกร้อยสิบสามโอห์มนะครับ ขาคอยก็ฝั่งนี้ จะวัดยากหน่อย โอห์มก็มีคอยแต่ว่า อาการเนี้ยเดี๋ยวต้องวัดโวลต์ดู เดี๋ยวมันจะเปิดท่าไหนวะ อ๋อไม่มีกดหน้าเครื่องอีก เดี๋ยวนะ แต่อาการนี้น่าจะมีปัญหาที่แม็กนะครับ ตัวนี้มีคาปาตัวนี้ มอเตอร์เป็น เอ ซี แน่นอนนะครับ สามสาย แล้วก็มีตัวฮอนสวิตช์ สามเส้นทั่วไป อึดอึดแน่นอน โอเค
ซ่อมแล้วไม่จบเคยซ่อมแล้ว
ครับ
แล้วส่งไปซ่อมนานมาก
โอเคครับตอนนี้ก็ดูรีเลย์นะครับตัวนี้ มีเบิกมา ตัวนี้เอายี่สิบห้าแอมป์มานะตัวใหญ่ รีเลย์เป็นสิบสองโวลต์นะฮะส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นอ่า สิบสองโวลต์คอยก็เป็นหนึ่ง สองนะครับ ไฟ common ขาสาม เอ็น โอ ขาสี่นะครับ ตอนนี้จะมีสัญลักษณ์ละเอียดนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับนี่ก็ถอดแล้วนะครับ จบ ดูขานะครับ ขาคอยน่าจะตรงกันอยู่นะ สามสี่ โอเค สีขาว สีดำ ดำ สีดำเป็น common นะครับ สีขาวเป็น เอ็น โอ นะครับขาสี่ โอเคก็ใส่แล้วก็เสียบเหมือนเดิมนะครับ ดูอย่าเสียบสลับด้านแล้วกัน มันมีสองฝั่งอย่างล่างกับบน โอเคครับตอนนี้ก็เปลี่ยน นี่ก็แอร์ไปแล้วนะครับก็ให้เปิด โอเควัดไฟตรงนี้ก็ได้นะครับ ต้องไม่มีไฟออกนะครับตรงสายสีขาวนี่นะ ตรงนี้ก็ได้ เช็คง่ายๆเช็คลายตรงนี้ก็ได้ ลายตรงนี้มีนะฮะ เอาด้วยเช็ดแรมนี่แหละวัดง่ายหน่อย ทางออก เอ็น โอ ต้องไม่มีนะครับ N N เอ็น ซี มีไฟ Common นะมีไฟ ไม่ใช่เออ Common นะครับไม่ใช่ เอ็น ซี อ่ะ Common มีไฟ เอ็น โอ สีขาวนี่ไม่มีไฟนะครับ โอเครบกวนปิดพี่ เดี๋ยวต้องประกอบกับรุ่นนี้ โอเคครับตอนนี้เปิด เปิดแอร์แล้วนะครับ โอเคอ่ะตอนนี้ คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับขึ้นอยู่ที่ สี่แอมป์นะครับ สี่จุดห้า ห้าศูนย์ นะครับขึ้นเมื่อกี้แล้วก็ สี่จุดสอง อ่าอุณหภูมิก็ ยี่สิบสาม ตัวนี้ต้องเสียบสายต้องต้องยกไว้นะครับมันไม่มีฝาตอนนี้มันเปิดไม่ได้ อ่าวานพี่กดปิดรีโมทหน่อยครับ กดปิดครับ โอเคอ่ะต้องตัดนะครับแอมต้องไม่ขึ้นนะครับ คอยล์ร้อนต้องดับโอเคนี่ปกติแล้ว เดี๋ยวประกอบแป๊บนึง โอเคอ่ะเปิดเบรกเกอร์อีกทีพี่ โอเคใช้ได้แล้ว
เปิดให้ดู
ครับเปิดเลยก็ได้พี่ โอเค เปิดแอร์ใหม่ อ่ะทำงานแล้ว หน่วงไม่นานนะรุ่นนี้ โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมบอกให้ปิดพี่ปิดนะ อ่ะปิดรีโมทครับ ดูตรงคอยเลยกัน โอเคดับนะครับ หยุดละ โอเค ยังไงก็ช่วยกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับหวังว่าช่างแมวจะช่วยกันได้นะครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงาน นี่ลูกผสมนะครับคอยเย็นเขามีลวกเขาก็เลยเปลี่ยน